ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะทุกคนที่ว่าผมแบบว่า test รถพี่เฟรมพี่แพรพี่เฟรมเป็นยังไงนะงอนผมบอกว่าผมขับรถพังบอกว่าทำไมตอนพี่ขับไม่พังผมก็ไม่รู้เนาะทุกคนเออผมก็แบบ test แบบตามอารมณ์ผมอะทุกคนข้อขาดหรือเปล่าดูดิปกติรถไม่ต้องมีกำลังใช่ป่ะทุกคนก็นี่ผมรื้อให้แกเลยนะรื้อเช็คดูว่ารถมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะได้มาบอกแกไงแล้วก็ถ้ามันไม่เป็นอะไรมากก็แกอาจจะหายงอนผมเออข้อขาดบวกหนึ่งวาล์วขาดบวกสองลูกแตกบวกสาม
สำหรับใครที่สนใจโกโก้กับกาแฟผอมนะคะ อยากลดหุ่นทักมาได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่สบู่ไอซิ่งนะคะสองตัวนี้ใช้คู่กันบอกเลยว่าผิวขาวมากหลังล้างออกเห็นผลเลยนะคะ เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ว่าผิวมันกระจ่างใสขึ้น ใครสนใจให้ add ไลน์มาที่ แอทสามห้าเจ็ด แอล ยู เอ อาร์ บี ค่ะ อย่าลืม add มานะคะทุกคน สามห้าเจ็ด แอล ยู เอ อาร์ บี ค่ะ
โอเคทุกคนกราบสวัสดีอ่าทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมแชมป์เก้าสิบองศาผมคือตั้งแต่คลิปที่แล้วนะทุกคนที่ว่าผมแบบว่า test รถพี่เฟรมนี่เดี๋ยวผมให้พี่แพรมาถือกล้องกันเลยคือพี่แพรพี่เฟรมเป็นยังไงนะงอนผม
เออ
บอกว่าผมขับรถพัง
เออ
บอกว่าทำไมตอนพี่ขับไม่พังผมก็ไม่รู้เนาะทุกคนเออผมก็แบบ test แบบตามอารมณ์ผมมาทุกคนมานี่ผมรื้อแบบว่ารื้อแต่ว่าผมลองหมุนดูนะทุกคนนี่พี่แพรดูนะแต่ผมผมอะผมกับพี่โอ๊ตบอกว่าดูดูข้อขาดหรือเปล่าดูดิปกติรถไม่ต้องมีกำลังใช่ป่ะทุกคนแล้วดู ก็นี่ผมรื้อให้แกเลยนะรื้อเช็คดูว่ารถมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะได้มาบอกแกไงแล้วก็ถ้ามันไม่เป็นอะไรมากก็แกอาจจะหายงอนผมเออแล้วแกคิดมากด้วยเพราะว่าแกกำลังจะไปแต่งงานแล้วแบบไม่มีเวลาทำรถอะทุกคนแล้วน้ำไม่อาบก็จะถึงเร็วๆนี้ด้วยอะ
เออ
เดี๋ยวเรามารื้อดูก่อน
ตั้งนานไม่เอาออกมาเทส
ตั้งนานแกก็ไม่มาขับนะพี่เพพี่เพแก
ใกล้วันเท่านั้นแหละ
พี่เพว่าแกจะหายงอนผมไหมก็ต้องดูก่อนเฮ้ย
มันไม่ได้งอน
เฮ้ยพี่เพ
ทำไม
โซ่ตก
อ๋อ
โซ่ตกเฮ้ย ถ้าพี่ผมรู้นี่ดีใจเลยเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยทำไมมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กวะน่าจะลูกปืนแคมแตกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมรื้อดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขอรื้อก่อนนะทุกคนแล้วเราเดี๋ยวไปเรียกแกมาดูเพราะว่าตอนนี้นอนงอนตุ๊บป่องเฮ้ยน็อตนี้ขาดหรือเปล่าวะเฮ้ยทำไมแปลกๆวะทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปตามพี่เฟรมมาดูก่อนแต่ที่รู้อ่ะข้อเหวี่ยงไม่ได้ขาดลูกไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไหมแต่ที่รู้รู้ว่าโซ่ตกแต่ข้อไม่ได้ขาดคือแกหนักใจเรื่องข้อขาดไงแต่ข้อไม่ได้ขาดก็ เออแกน่าจะไม่งอนละไปเดี๋ยวเราไปตามพี่เฟรมก่อนนะทุกคนขอไปตามพี่เฟรมก่อนนะนอนหลับว่ะพี่เฟรม พี่เฟรม ตื่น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 มันนอนอะไรตื่น ผมไปรื้อเลยแล้วผมไปรื้อเรื่องแล้วฮะ
เอ้ารื้อทำไมอ่ะ ไปรื้อทำไม
ผมไปรื้อเลยแล้ว
รื้อทำไม
ฮะไม่อยากรู้ว่าเป็นไร น้องรื้อแล้ว
ไม่ช่วยแล้วงอน
เออเดี๋ยวผมซื้อให้ข้อให้ใหม่หรอกถ้าข้อขาดอะ
ขาดเฮียอะไรเนี่ยมึงก็พูดแม่งนั่นแหละ มึงก็ถ่ายคลิปไง
ถ่าย
พูดแม่งอยู่นั่นแหละ
ไม่คือ
วันๆแม่งฟรีไม่ขี่ไม่ไม่ขี่ข้อขาดแล้วมั้งข้อขาดพอกูไปขี่จริง
งอพี่ พี่โอ๊ตก็บอกข้อขาดนะผมโทรหาพี่โอ๊ตอะ
ไม่ต้องคุยกูเสียงนักเปาะเลย
มา
เดี๋ยวไปไหน
ดู รื้อแล้วเอาถามพี่แพรมันไม่ได้ขาด มาดูจะมางอนอะไรอู้
หมดอารมณ์
ได้สาระที่หายเลย
หมดอารมณ์
มาดูมาดู
เป็นผู้หญิงไม่ได้
อะไร
มันไม่ได้ขาด
แล้วมันเป็นไร
เห็นเปล่า โซ่ตก
เฮ้ย
เอาเอาจริง โซ่มันตกมันเลยแบบว่าหมุนไม่ได้ เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นว่าพี่อ่า
เอาดิ เฮ้ยคอไม่ขาด
แต่ผมว่าข้อขาดว่ะ
ขาดพ่อมึงไม่ขาด
แต่ว่าพี่เปรมไม่เหมือนมันอันนี้มันพังอ่ะ
เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ลูกปืนแคมแตกหรือเปล่าหรือว่าแคมมันเป็นไรไหม
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยแต่เหมือนมันรูดเหมือนน็อตมันน็อตมันรูดออกมาไหมพี่ลองขันออกดิ
เอา
แต่ที่เรารู้อ่ะผมว่าข้อไม่น่าขาดแล้วแหละเพราะว่าจากที่ว่าเราขับไปปุ๊บแล้วโซ่มันตกที่แรกตอนเราขับไปมันเหมือนคลัตช์ลื่นใช่ป่ะที่พี่ขับไปแล้วมันติดๆอ่ะเดี๋ยวลองยิงออกดูทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรมาดูพร้อมกันเลย
เออ เออ เนี่ย กูดีใจแล้วไอสัตว์แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับผมนี่
อะไรเนี่ย อุ้ยทำไมมี
บล็อกโอนิซุกะบล็อกดีบล็อกใช้ใช้ประจำบ้านเลย
บล็อกใช้เนี่ย ไอ้ที่เขาทำรองเท้าใช่ไหมโอนิซุกะ
ตตลตลกตลกไปไปเอากล่องแดงข้างในห้องมาดิจะเอาเบอร์สิบ
อ้าวอ้าวเหรอ
เฮ้ยแพ้มันแกล้งเขาหรือเปล่ามันแอบเอาออกหรือเปล่า
อะไรอะมาหลอกอะไร
เนี่ยมันแอบเอาโซ่ออกหรือเปล่า
พี่แพรเป็นพยาน
ไม
อ้าวแล้ว
่
ได้
งี้ม้าคงม้าแคมมา
ก็ช่างมันดี เอาพี่พี่เลือกเอามาร์คหายกับข้อขาดเอาเลือกเอาแค่นั้น
มาขายกูก็ว่าอยู่ข้อมันจะขาดได้ยังไงวะ
เออ เออผมก็งงเหมือนกัน
เออไหนลองดูดิลองดูดิ
ยิงเอาดิยิงเอาดิผมรอรู้แล้วเนี่ย
ดูดิ จริงเปล่า
ถ้าข้อไม่ขาดพี่ทำเองนะซ่อมเองนะถ้าข้อขาดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูว่าแม่งไอ้นี่แน่เลย
อะไรอ่ะเพราะว่าพี่ต้องต่อทั้งยวงอ่ะเอาใส่เข้าไปคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องใส่ต้องใส่
พี่ว่ามันเป็นไร
ผมว่านะมีไฟฉายไหม
ไม่มีแต่มีใจ
โทรศัพท์อะโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ไม่มีไฟฉายแต่มีใจนะ
โอ้โห
มันไฟฉายในนั้นมีไม่ใช่หรอ
อยู่ในไหนล่ะอยู่นั้นน่ะมีไหมมีไง เฮ้ย
พี่ว่ามันเป็นไร ลูกปืนแคมแตกเหรอพี่
น็อตรูดหรือเปล่าวะ
เออน็อตรูดหรือเปล่า
ไอ้นี่ตกอะดิ
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ยน่าจะเฮ้ยเฮ้ยลูกปืนแคมไม่แตกนะ
น็อตพังเกลียวแคมพังเปลี่ยนแคมใหม่
เออ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมามาเปลี่ยนแคม
<laughs> ผมเอาอะเดี๋ยวผมเอาผมเอาแคมนี้เองอะ
ไม่
ซื้อให้ใหม่เราซื้อแคมให้ใหม่
ไม่ครับคุณจะมาเอาแคมผมไปไม่ได้
เดี๋ยวซื้อแคมให้ใหม่
เอาดีๆไม่เป็นไรจริงวะเนี่ย
จริงๆแต่ว่าอันนี้มันน่าไอผมว่าเกลียวน่าจะรูดพี่ต้องไปตามเกลียวใหม่
ตลกตลกเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรอะสรุป
มีอะไรแตกด้วยอ่ะ
อะไรอะลูกแตกหรือเปล่า
โอ้โหแคมแตก
จริงปะเนี่ย จริงเปล่า จริงเปล่า เอาพี่
แคมแตก
เย้ จำตัวแรงนะผมบอกแล้วพี่ไปก๊อปไป
โทรหาพี่แบงค์ดิโทรศัพท์ก่อนดิ
อะไร
แคมแตก
ไปไหน
โทรหาแบงค์เลย
แคมแตกจริงปะเนี่ย ทุกคนแล้วแคมตัวเนี้ยผมจะบอกว่า limited edition นะแคมตัวเนี้ย พี่มันมีตัวเดียวด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไม่คุยแล้วเรางอน
เอา
งอน
เนี่ยผมไม่ขับรถพี่อีกแล้วให้ผมถ่ายคลิปผมไม่ขับรถพี่อีกแล้ว
เออหยอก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 โทรหาสอจ้อก่อนเลย พี่ชายแบงค์
แคมแตก
พี่ แคมแตก อืมแคมพี่พี่เข้าใจไหมแคมไอเนี่ยแคมวันเนี้ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่เห็นพี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมข้างล่างเห็นไหม
เนี่ย
เออ
เออแล้วก็ไอไอตรงที่มันเป็นน็อตอ่ะเป็นเกลียวน็อตอ่ะมันแตกพี่
อ๋อ
เออทำไงได้บ้างอ่ะ
เปลี่ยนแคม
ไม่เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนก็ใช้แคมลูปเดิมดิ
แล้วพี่มีไหม
มีก็กูเจียมาแล้วไงแคมเปลี่ยนเรา
เย็ดพี่แล้วมันแตกเพราะอะไรพี่ไหนพี่บอก
เดี๋ยวอันนี้ผมเอาเองเดี๋ยวแคมตัวลูกนี้ผมเอาเอง
ไอ้ ไอ้แชมป์บอกว่าจะเอาแคมตัวนี้เอง
เดี๋ยวผมเอาไปก๊อปเองลูกนี้
กูไม่ให้
เอาแล้วมันแตกได้ไงอ่ะ
ก็มันเป็นแคมลูปเดียวกับที่อยู่รถไอแชมป์มาแหละ
นั่นอ๋อ
มันแต่มันอยู่เจ็ดสิบไง
แกไม่ขายผมผมเลยบอกแกว่า
ไม่แต่ว่าแต่ว่าไอ
เออ
ไม่ถอดด้วย
ทีเรา ไอทีเราจะต่ำกว่าที่อยู่เจ็ดสิบ
อ๋อ
อืม
ใช่แต่ที่มันแตกมันเกิดได้ถามไปโอ๊ตดิก่อนหน้านี้แคมก็แตก
เออแต่มัน
ยังก็ทันได้หมุนแคมเลยแตกดังแป๊ะ
เหงา
มัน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 เกิดได้เพราะว่ามันเกิดจากการชุบแข็งเกินเกินอุณหภูมิมันมันก็เลยเป็น
อ๋อยังไงเนี่ยมึงเคลียร์ดิ
ก็มันจะไม่ทน
ยังไงเนี่ยหน้าหน้ามันซิดเลยนะพี่ตอนแรกอะดังโป๊ะอะ
ไม่เป็นไรพี่แบงค์มี
โดม
โอเคเดินแล้วพี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ร้อยสี่สิบโล
ร้อยสี่สิบโลชั่วโมงกว่าไอ้เหี้ย
แต่รถแต่รถผมวิ่งสองร้อย
ใช่
เฮ้ยแต่รถมันมีมันดูมีอะไรมากเลยมันออกตัวแบบรถแบบอื้อหือเต็มอะรถเต็มอะ
เออก็เดี๋ยวก็โยนเก็บอยู่เลย
เออพี่เข้าใจไหมตอนปกติออกตัวล้อมันจะฟรีประมาณคันรถหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันออกตัวทีฟรีสามคันรถอะ
ยางมันแข็งยางมันแข็ง
อ๋อแล้วมันแรงเกินทันนะ
เออรถมันแรงก็รถมันวิ่งสองร้อยเอ้ยแล้วกูคาไม่แต่ละโอเคพี่เจอกัน
โอเค
ครับโอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้คุยกับพี่แบงค์แล้วนะครับผมก็คือ
สรุปแคมแตก
สรุปแคมแตกนะครับน้องๆก็
ประกอบไม่คืนประกอบไม่คืน
คือ คือถามว่าถามว่ามันมันไอ้นี่ไหมคือมันไม่ได้แตกตรงข้างในนะ
อ่า
มันแตกตรงเกลียวอ่ะเข้าใจเกลียวไหม
อ๋อมันแตกตรงเกลียวน็อต
เออ
มันไม่ได้แตกไอ้มุมแคม
อ่า
แสดงว่าผมเอาไปก๊อปได้
ก็ไปก๊อปได้แต่
แต่เขาไม่ให้ว่ะพี่แต่เราแอบไปก๊อปแล้วนะเขาจะด่าเราไปเนี่ย
โอ้โหรถส้มๆผมอุตส่าห์แรงแรงที่สุดในบ้านแล้ว
ไม่ได้ไปร้านน้ำไม่อาบแค่นั้นแหละ
ทุกคนคิดว่าไงครับทุกคนคิดว่าผมจะเอา เค อาร์ ไปแทนได้ไหมใครใครว่า
เค อาร์ไม่ได้ไปเอาไปแล้ว เค อาร์ ผมซื้อต่อพี่แพร
ตลกตลกซื้อต่อเลยเดี๋ยวตบเลยไม่ขาย
ผมคุยพี่แพรแล้ว
มาทำเป็นคลิปแกล้งผมจะมาซื้อ เค อาร์ ต่อผมเนาะตลกเนาะอะไรก็ไม่รู้
ซื้อต่อเดี๋ยวคุยกับพี่แพรแล้ว
โอ้โหเซ็งเลยอ่ะทุกคนขอความวิงวอนจากลุงเอ็กซ์ด้วยนะครับ
อ่ะต้องพี่ต้องบอกลุงเอ็กคาลิเบอร์
ลุงเอ็กซ์ครับขอแคมอีกตัวหนึ่งได้ไหมครับเนื่องจากว่าแคมผมแตก
เอ็กคริส
คือผม
รถก็ไม่ค่อยจะได้ขับทนงถนอมเหลือเกินแล้วพอไปขับก็แคมแตก
ไม่แต่ตามจริงมันไม่น่าแตกนะนี่
มันไม่ออกแล้วน่ะอย่างน้อยก็คอไม่ขาดเรียกว่าขาดวะ
ขาดที่อะไรไม่ขาดตลกแล้วจะมาขาดมาเขิดอะไรล่ะ
เอาคอมเมนต์มาครับข้อขาดบวกหนึ่งวาล์วขาดบวกสองลูกแตกบวกสาม
ไหน ตกหมดแล้วเนี่ยโอ้วาวโคงวาวโค้ดหมดแล้วมั้ง
น่าจะค้นแล้วพี่ต้องเปลี่ยนวงเปลี่ยนวาล์วใหม่หมดอะ
แล้วตอนนี้โซ่น่าจะตกหลังหมดแล้ว
อืม
น้องๆครับผมว่านะคงจะเอาแต่ เค อาร์ ไปแล้วล่ะรอบนี้
เอาฝาให้ผมไหมล่ะขายฝาต่อผมหน่อย
ตลกตลกคุณต้องชดใช้แคมลูกนี้ผมแคมลูกนี้คุณรู้ไหมผมก็จะได้มาตัวเท่าไหร่
ผมก็มีนี่รถผมผมก็ม
ตัวีละหมื่นนะนี่
ผมไม่ได้แอคนะรถผมก็มีแคมแคมลูกนี่ผมก็มี
ก็รู้ว่ามันอยู่แคมคันนี้
ผมถึงบอกไงน้องๆว่ารถผมมันจะวิ่งสองร้อยเพราะผมมั่นใจมากเพราะว่าแคมลูกนี้อยู่กับรถผมก็มีอ่า
ก็รู้แล้วแต่ผมไม่แน่ใจกับพี่แบงค์ไงว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าไงเข้าใจไหม
แล้วแกไม่ขายด้วย
เออ
ไม่มีขายด้วยนะครับแคมลูกนี้คือบางคนบอกว่าแคมมันมีผลเยอะไหมมีผลเยอะนะทุกคนนะพี่เนาะ
มีดิก็นี่ไง
มีผลเยอะเลย
รถมันผมมันถึงแรงแต่ทีเนี้ยรถผมไม่ได้เป็นไรเลยผมก็ว่าอยู่ผมก็ขับมารถไม่ได้เป็นไรแต่ว่ามีอาการแค่หนึ่งเลยคลัตช์ลื่น
เออครับแต่ผมก็อาร์ลื่นมันไม่ได้ลื่นหรอกผมว่าน่าจะเป็น
น่าจะเป็นแคมแบบว่าโซ่โซ่เพี้ยนกรึ๊ด
ใช่ เออโซ่เพี้ยนผมเลยว่าขับไปมันเนื้อเนื้อ เป็นไรวะ
เออแล้วมันจะก็ถึงบอกไงว่ามันจะมันจะไอ้นี่ได้ไง
ผมว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ตอนที่ว่าพี่พี่เฟรมออกตัวแล้วมันคือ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 ทำไมมันคือคือว่าที่พี่บอกผมอ่ะ
เออ
เออแล้วผมมาออกตัวแล้วผมไม่ได้ออกแบบคึกๆเหมือนพี่ไงผมออกแบบปล่อยคลัตช์ทิ้งเลยอ่ะทิ้งคลัตช์แล้วก็เลียปลายนิดนึง
ก็น่าจะเนี่ยแหละพอก็คือน่าจะเป็นที่แคมอ่ะ
พี่ต้องขอบคุณผมเอาอย่างนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าผมไม่ทำพังพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นไรถูกไหม
เอ้า
อ่ะ
เออเดี๋ยวไปขี่
เออถ้าพี่ไปขี่กลางทางแบบเขามีที่ไปไกลพี่ก็เหงาจอดอยู่คนเดียวเศร้าอีกถูกไหมพี่ต้องขอบคุณผมไม่ใช่จะมางอนผม
อยู่แล้วรถอันนี้
มัวจะไปขับถนอมจะรู้ได้ไงว่ารถมันจะพังตอนไหน ใช่ปะล่ะ
ทำถนอมที่อะไรก็ไปบวกมากี่ทริปแล้วทริปแรกทริปสีตาโขนมึงก็ขี่กูก็ขี่
โอ้เพิ่งจะไปอยู่หัวทริปเดียวทำเป็นแอร์ขาย นี่รถผมจะได้ออกพี่โอ๊ตบอกเลยว่าไงถ้ารถผมติดเครื่องแล้วพี่โดนแดกแน่นอนนี่ไง
เออ ยังไม่ทันได้แดกเลยไม่ทันได้ขี่เลยเนี่ย
ยาวอย่างนี้ถ้าแก้แคมเสร็จอะไรเสร็จพี่มาใส่กับผมสักรันดีกว่า
ได้เอาดิหลังแต่งงานเจอกันแค่นั้นแหละ
ได้เดี๋ยวมันจบน้ำไม่อาบเดี๋ยวจบหลังงานตรงงานแต่ง
ก็น้ำไม่อาบก็คงคันส้มน่าจะไม่คือถามว่ามันทันไหมพี่ว่าพี่แบงค์มันทำทันแต่ว่ามันต้องมีหนึ่งเลยคือต้องไล่รถแชมป์ก่อนอันนี้ที่รู้กันนะ
ใช่รันรัดคิวไม่ได้
ไล่ไล่ไล่รถแชมป์ไล่รถแชมป์เสร็จปุ๊บรถพี่โอ๊ตแล้วก็รถพี่สจแกจะจะบวกเพิ่มแกจะเอาสี่ห้าม้า
รถพี่โอ๊ต
กูก็งงเหมือนกันเอา
ฮะผมแค่เจ็ดแล้วนะ
เออแกจะเอาสี่ห้า
เฮ้ยพี่แพรไก่ไหม้เปล่าเนี่ยเอา
เออไปคุยแล้วงอน
มัวแต่มาถ่ายคลิปพี่เฟรมเนี่ย
ไม่ต้องคุยโมโห
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็สรุปคือแคมน่าจะแตกนะครับผมก็ส้มๆก็ยังเป็นแบบว่ารถแรงในตำนานอยู่ก็น่าจะตำนานนะพี่แพรเพราะว่าต้องจอดอีกยาวนาน
อืม <laughs>
เหงาผมบอกเลยเหงาพี่แพรเชื่อไหมกลับไปบ้านนี่ไปงานแต่งนี่ก็น่าจะแบบว่าคิดพี่แพรอยากไปทำรถว่ะพี่แพรกี่วันแล้ว
เออ ไอ้คันฟ้าก็ยังไม่เสร็จนะอยู่นู่นอ่ะ
เอออุ้ยแพร
จอดอยู่บ้านนู่นอ่ะ
ไลฟ์เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอ
จะกลับบ้านดีไหม
เหรอเอาคิดว่ายังไม่เสร็จอ่ะ
เสร็จแล้ว
ก็แพรอยู่กี่วันเนี่ยกลับไปอยากทำส้มๆว่ะ
ตลก
เออ
ประมาณนั้นนะทุกคนโอเคก็ฝากเป็นกำลังใจพี่เฟรมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศาด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้า